ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับแม่ติ๋มเชฟประจำบ้านเช่นเคยค่ะ แม่ติ๋มจะพาทุกคนนะคะ มาทำผัดกะเพราเนื้อนะคะ นี่นะคะ แม่ติ๋มมี วัตถุ ที่ทำนะคะ
มีเนื้อนะคะแล้วก็
อันนี้เนื้อค่ะ นี่เนื้อสดนะคะ อันนี้แม่ติ๋มทำ กระพริกไทยกระเทียมแล้วก็ พริกนะคะพริกขี้หนูชี้ฟ้านะคะพริกแดงนะคะ แล้วก็อันนี้มีถั่วฝักยาวนะคะอันนี้มีหอมหัวใหญ่นะคะแต่นี้ก็มันก็ขาดอะไรคะขาดวัตถุดิบอะไรเอ่ยอีกอย่างนะคะค่ะตามแม่ติ๋มมากันเลยค่ะเดี๋ยวเราไปหากันนะคะ นี่นะคะ วัตถุดิบของแม่ติ๋มนี่นะคะเรามาเก็บกันเลยนะ
รู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าคือกะเพรานั่นเองค่ะ
กะเพราค่ะกะเพราของแม่ติ๋มนี่เขาก็ขึ้นเองนะคะ อันนี้เป็นกะเพราแดงนะคะนี่ กะเพราแดงค่ะ
ไหนแม่ดูหน่อย
นี่ค่ะ กะเพราแดง ค่ะ นี่ค่ะเดี๋ยวไปเอาต้นนู้นอีก ตรงนี้อีกต้นหนึ่งนะคะ หญ้าก็รกไปหน่อยนะคะตอนนี้ช่วงนี้มันหน้าฝนเนาะ มันขึ้นเร็วมากเลยหญ้า ตัดไม่ทัน นี่นะคะ นี่ค่ะ
ตอนนี้ฝนก็ตกลงมาอีกแล้วนะคะเนี่ย ฝนเพิ่งหยุดไปแล้วก็มาตกปล่อยๆ
ฝนตกทุกวันเลยค่ะ ค่ะ ค่ะแค่นี้ก็พอละค่ะ นี่ค่ะ
โอเค ตามแม่ติ๋มไปเข้าครัวกันต่อเลยค่ะ
นี่ค่ะทุกคนแม่ติ๋มจะให้ดูมะละกอของแม่ติ๋มนะคะนี่ดูค่ะ นี่วันนั้นเขาหักลงมานี่ลูกกองหมดเลยแล้วแม่ติ๋มก็ไม่ได้ทำอะไรกินเลยเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ
คือกิ่งหนึ่งมันเยอะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ
เนี่ย นี่ดูดิ คือกิ่งเขาเล็กแต่ลูกเขาเยอะ
เนี่ย ก้านเล็กแค่นี้ค่ะ แล้วก็ หักลงมา เพราะฝนตกบ่อยค่ะ
เนี่ยดูดิ ฝนตกบ่อยมากเลย นี่ค่ะค่ะทุกคนตามแม่ติ๋มมานะคะเข้าครัวกันค่ะ มาค่ะ ค่ะทุกคนค่ะแม่ติ๋มเกือบลืมแล้วค่ะแม่ติ๋มจะอวดต้นทุเรียนแม่ติ๋มค่ะแม่ติ๋มปลูกทุเรียนไว้หนึ่งต้นนี่หมอนทองนะคะหมอนทองค่ะแม่ติ๋มปลูกตั้งแต่ เดือนวันที่1 กุมภาค่ะเนี่ย
หมอนทองต้นนี้แม่เพาะจากเมล็ดที่เรากินใช่ไห่ม
ใช เมล็ดจากที่เรากินแม่ติ๋มเอาเมล็ดเพาะค่ะนี่ค่ะ
โอเคไปแม่ฝนตกแล้วไป
เดี๋ยวพอมีลูกใหญ่ค่ะค่อยโชว์ค่ะทุกคนคะอันนี้ต้นกระชายนะคะตอนที่แม่ติ๋มซื้อกระชายมาต้มกินแล้วแม่ติ๋มก็เอาหัวมาปักๆนี่ค่ะก็คือเต็มนี่ค่ะ นี่พริกขี้หนูนะคะมีพริกขี้หนูค่ะพริกขี้หนูเม็ดใหญ่ๆนี่ค่ะ เม็ดอยู่ตรงนี้นี่ดูเนี่ย พริกขี้หนูเม็ดใหญ่นะคะเนี่ย นี่ต้นกระชายนี่ค่ะทุเรียนนี่ก็มีค่ะเนี่ย ต้นทุเรียนนี่ที่แม่ติ๋มเพาะไว้นะคะนี่ เอาเมล็ดเพาะค่ะเนี่ยนะคะ
เอาเม็ดมันที่เรากินเหลือนะแม่เนาะ
ค่ะใช่ค่ะแม่ติ๋มเพาะนี่พันหมอนทองทั้งนั้นเลยนะคะ อันนี้พริกขี้หนู พริกขี้หนูเม็ดเล็กค่ะพริกขี้หนูสวนนะคะเนี่ยดูดิกำลังออกเลยค่ะเนี่ย อันนี้แม่ติ๋มปลูกเองค่ะเนี่ย อันนี้ต้น
ฟ้าทะลายโจร
ฟ้าทลายโจรค่ะเนี่ย ที่บอกเป็นยานะคะฟ้าทลายโจรนะคะ
เอ๊ะตรงนี้ก่อนหน้านี้มันเคยมีต้น ขนุนอยู่
ใช่ขนุนแม่ติ๋มตายแล้วค่ะไม่รู้อะไรกินรากเขาก็เลยยังไม่ได้หามาปลูกใหม่อีกเลย ก็ไม่รู้ว่าเราหามาปลูกเรากลัวไม่ได้พันธุ์ที่ไอ้นี่เพราะเราไม่รู้จัก เราดูไม่เป็น นี่ค่ะดูกล้วยแม่ติ๋มเนี่ย เขาเรียกกล้วยอะไรนะ กล้วยด่างค่ะกล้วยด่าง ค่ะ มีหมดเลยค่ะนู้นก็อัญชันค่ะนู้นดอกอัญชัน ค่ะ ค่ะช่วงนี้หน้าฝนอะไรอะไรก็สมบูรณ์หมดเลยเขียวหมดเลยค่ะเนี่ย เขียวหมดเลย อันนี้คือเศรษฐีวินสันนะคะเขาออกดอกไปนี่ไงดอกเพิ่งแห้งไปค่ะเนี่ย นี่ค่ะเห็นไหมคะเศรษฐีวินสันนะคะ เนี่ย ทุกคน
ยังไม่ทันเข้าครัวเลยค่ะเพื่อนๆพาชมไปเรื่อยเลยนะแม่
นี่ค่ะเดี๋ยวมาล้างกะเพราก่อน ค่ะนี่ค่ะแม่ติ๋มทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะล้างเรียบร้อยแล้วค่ะ วัตถุดิบของเรานะเป็นวัตถุดิบหลักนะคะ ค่ะ
มาเริ่มทำกันเลยค่ะ
จะมาลงมือทำกันเลยนะคะ เปิดแก๊สก่อน เอาน้ำมันลงนะคะ เอาพริกลงนะคะพริกที่เราตำไว้นะคะ
พริกไทยกระเทียมนะคะ
พริกไทยกระเทียมและพริกขี้หนูพริกจินดาค่ะ ก็ทุกคนก็ต้องกะเอานะคะว่าถ้าผัดมากผัดน้อยอย่างที่แม่ติ๋มเคยบอกนะคะ พริกแบบมันไม่ตายตัวคนผัดน้อยจะใส่เยอะเหมือนแม่ติ๋มอยู่มันก็จะเผ็ดไปนะคะ
นอกจากคนที่ชอบกินเผ็ดๆรสจัด
พริกเราก็ไม่ต้องตำมันไม่ต้องตำละเอียดประมาณนี้นะคะ พอเราผัดพริกให้ออก กลิ่นหอมสักหน่อยแล้วก็ เราก็เอาเนื้อลงนะคะ นี่ค่ะ ผัดเนี่ยมันเราจะผัดอะไรก็ได้อะหมูเนื้อไก่อะไรก็ผัดได้หมดนะคะทำเนี่ยพริกที่ตำที่ทำแบบนี้นะคะ ผัดกะเพราผัดได้ทุกอย่างเลยค่ะ
ใครไม่กินเนื้อก็เปลี่ยนเป็นหมูนะคะเปลี่ยนเป็นไก่
เป็นหมูเป็นไก่เป็นกุ้งเป็นปลาหมึกอะไรได้หมดค่ะ จะขอหยอดเอา ซีอิ๊วดำไปนิดนะคะ ให้เพิ่มสีสันให้มัน ให้เนื้อมัน drop เนื้อลงไปหน่อยไหม drop สีเนื้อลงไปหน่อยค่ะ นะคะ ทำสักนิดนะคะ ตรง เราก็เอาหอมลงนะคะ แล้วก็ถั่วลงนะคะ ปรุงนะคะอันนี้รสดีนะคะ อันนี้ชูรสนะคะ ใส่น้ำตาลไปหน่อยก่อนนะคะค่ะ นี่ซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็กะเอา มัน ไอ้นี่ไม่ตายตัวนะคะ กะเอาค่ะมากน้อยอย่างที่บอกถ้าผัดเราเยอะเราก็ใส่เยอะ
ซอสภูเขาทองค่ะ
ค่ะ ซอสภูเขาทองอันนี้คือน้ำมันหอยนะคะ ค่ะ นี่เราก็ เอากะเพราลงเลยนะคะ เอาลงค่ะ ท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ค่ะเดี๋ยวก็เจอกันบนโต๊ะอาหารนะคะ นี่ค่ะ ค่ะทุกคนมากินกับแม่ติ๋มได้เลยนะคะ ค่ะทุกคนคะผัดกะเพราแม่ติ๋มเนี่ยค่ะเสร็จเรียบร้อยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ ค่ะทุกคนมากินข้าวกับแม่ติ๋มนะคะค่ะนี่ผัดกะเพราเนื้อนะคะอันนี้ต้มยำไก่นะคะต้มยำไก่อันนี้แม่ติ๋มก็ทำเองแต่ไม่ได้ทำให้ดูนะคะ ก็มีปลาทูนะคะค่ะ แม่ติ๋มชวนทุกคนนะคะมากินข้าวกับแม่ติ๋มค่ะ กินข้าวกับผัดกะเพรานะคะผัดกะเพราเนื้อค่ะ ค่ะ มากินข้าวกับแม่ติ๋มนะคะชวนทุกคนเลยค่ะ แม่ติ๋มจะกินนะ เดี๋ยวคำแรกเลยเนาะ นี่ค่ะ กินด้วยกันนะคะ ค่ะ นานๆจะกินทีผัดกะเพราอร่อยค่ะ เนื้อก็ไม่เหนียวนะคะเนี่ยเนื้อก็กำลังกินเลย ค่ะ มากินด้วยกันกับแม่ติ๋มนะคะ อันนี้ต้มยำไก่ต้มยำใส่กะทินะคะ ใส่หัวปีด้วยค่ะนี่ต้มยำไก่นะคะค่ะ นะคะ แม่ติ๋มใส่ปรุงใส่น้ำพริกเผาด้วยค่ะนี่ค่ะ ต้มยำไก่ก็อร่อยนะคะ ทุกคนลองไปทำดูนะคะต้มใส่แล้วแม่ติ๋มมาปรุงใส่ น้ำพริกเผาด้วยค่ะแล้วบุบพริกขี้หนูใส่ไปด้วยนะคะ อร่อยค่ะอร่อยทุกอย่างเลย วันนี้ฝนตกค่ะที่ไปเก็บกะเพราไอ้ต้นกะเพราอ่ะฝนก็ตกมาตั้งแต่ บ่ายหน่อยๆมั้งฝนตกทั้งวันเลย ค่ะทุกคนคะตอนนี้เข้าหน้าฝนเต็มที่เลยนะคะ ไปไหนมาไหนก็ระวังนะคะ อย่าลืมร่มอย่าลืมเสื้อกันฝนกัน เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นหวัดเป็นไอเนาะ ก็เป็นห่วงทุกคนนะคะก็ขอให้ทุกคนนะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดูแลสุขภาพกัน นะคะ อย่าให้ได้เจ็บไข้ได้ป่วยกันเนาะ ก็ให้ทุกคนนะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทำอะไรก็ให้ประสบความสำเร็จสมหวังกันนะคะ ค่ะ ก็ อร่อยค่ะอร่อยอร่อยมากๆเลยทุกคนค่ะ โอ้ยวันนี้กินข้าว ผัดกะเพราก็อร่อยต้มข่าไก่ก็อร่อยอันนี้มีผลไม้ด้วยนะคะ มีเงาะค่ะนะคะ ค่ะทุกคนคะก็ชอบคลิปนี้นะคะแม่ติ๋มก็ขอฝากด้วยนะคะฝากคลิปนี้ช่วย เป็นกำลังใจให้แม่ติ๋มกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกิ้งๆให้แม่ด้วยนะคะเพื่อจะได้ชมคลิปต่อๆไป ก็ยังไงก็ ทุกคนค่ะก็อย่าลืมนะคะดูแลสุขภาพตัวเองนะคะรักษาสุขภาพกันอย่าให้เจ็บไข้ได้ป่วยเพราะว่าหน้าฝนช่วงนี้เดี๋ยวก็จะเป็นหวัดเป็นไอกันให้ดูแล ตัวเองกันไม่ว่าจะอยู่ไหนไปไหนมาไหนนะคะก็อย่าลืม ร่มเสื้อกันฝนและแมสนะคะปิดจมูกนะคะ ด้วยความเป็นห่วงนะคะก็ รักและคิดถึงทุกคนค่ะ ก็แม่ติ๋มฝากนะคะคลิปนี้นะคะเป็นกำลังใจแม่ติ๋มด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะแม่ติ๋มก็จะขอกินต่อนะคะค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย